ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้มา ครูศรีธนีเราครับได้ย้ายมาไม่ได้ไม่ได้ลาได้น้อยเลยครับเนี่ยเวลาผู้ครองแต่ได้กับเพื่อนในจังหวะ ช่วงปิดเทอม ครับก็ได้ย้ายมาโรงเรียน โนนสมบูรณ์วิทยาอำเภอเสิงสางโคราชนี่ครับวันนี้ก็ได้โอกาสเปิดเทอมเลยมาเลี้ยงมาไม่ใช่เลี้ยงมามาส่งน้องเป็นทางการวันนี้วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกเจ็ดก็อยู่ก็อำเภอเสิงสางครับเป็น เป็นร้านอาหารร้านหนึ่งก็สายฝนรีสอร์ท อ่ะ แนะนำตัวเองย้ายมาวันไหนไปอยู่ศรีธานีตั้งแต่ปีไหน
ค่ะ ไปอยู่ศรีธานีอ๋อชื่อ
ชื่อเออชื่อชื่ออะไร ชื่อเล่นชื่อชื่อไหม
<laughs> ค่ะ ชื่อหน่อยค่ะ
ครับจริงๆชื่อ
อาภรณ์ทิพย์ พิมโยธา
ครับไปอยู่ปีไหน
ไปอยู่ศรีธานีตั้งแต่ห้าพฤษภาหกศูนย์ค่ะ
อาพุทธหกศูนย์
ใช่ค่ะ ก็ประมาณเจ็ดปี
ตอนนี้ก็ เจ็ดปี
ค่ะ
ได้ทั้งครูช่วยได้ชำนาญการพิเศษยังเอ้ยชำนาญการยัง
ชำนาญการ
ได้ไหนได้แล้ว
ได้แล้ว
ก็ได้ย้ายลงมาก็ได้จังหวะพอดีได้ชำนาญการปุ๊บเขียนได้ก็อนุมัติครัว
ค่ะ ค่ะ
ก็มา ก็มาตั้งแต่วันที่ลงเวลาที่หนึ่งพฤษภา
มาวันที่หนึ่งค่ะ
แต่วันนี้วันที่
วันนี้วันที่สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดก็มีโอกาสเราก็เปิดพอดีแล้วก็มาส่งน้อง เอ่ออันนี้เป็นบ้านเกิด
ค่ะ
บ้านเกิดเรา
ค่ะ
อยู่ตำบล
อยู่บ้านอยู่ตำบลโนนสมบูรณ์ค่ะ
อยู่ก็ติดตัวอำเภอเสิงสางห่างกันไม่กี่โลสักสิบโล
ห่างกันประมาณสิบสองโล
สิบสองโลก็ไกลๆก็แล้ว ตำบลโนนอันนี้โรงเรียนโนนสมบูรณ์ก็ติดกับบ้านเรา
ค่ะก็ห่างกันประมาณสองสามโล
ใกล้ๆสองสามโลเอง ก็พอดีมีลูกน้อย เดือนหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เดือน
ค่ะ ห้า
ห้าเดือน
ค่ะ
กำลังนาตีกำลังกระดุกกระดิกเห็นดินนะ
<laughs>
<laughs> เห็นถ่ายรูปโอเคชอบน่ารักดีแล้วก็มาอยู่เพลินแฟนก็เป็นคน สอนอยู่กันไหน
สอนอยู่ที่ปาจีน
โรงเรียนร่มเกล้า
ค่ะ
อยู่ตรงทางโค้ง
ตรง
ทับลาน
เลยปั๊มเมโดนาเลยทับลานไปนิดนึง
นิดหนึ่งอยู่ซ้ายมือนั่นก็เนี่ยก็มาอยู่ครอบครัวก็เอินเอินมาดูแลแม่ดูแลตายาย
ค่ะ ค่ะ
เนาะเป็นไงความรู้สึกคือ
ก็
ดีใจ
ดีค่ะ <laughs> เราอยู่ไกล
ดีมากนะ อยู่ไกลแล้วก็
กับครอบครัว
ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาเสาร์อาทิตย์มาดูลูกที่เนาะมันลำบากใจ เอ่ออ่ะฝากถึง นักเรียนในที่ปรึกษาฝากคุย คุยกับผู้ปกครองที่ปรึกษาคือจบยังคือยัง
<laughs> นักเรียนในที่ปรึกษาจบพอดีจบมหกพอดีนักเรียนจบหนูก็ย้าย
จบพอดี นี่ นี่ <laughs> โอ้แต่ว่าอ่ะฝากขอบคุณเล็กหน่อยหรือลูกๆที่เคยสอนมาหรือยังไงเราแต่อาจจะครับ
<laughs> อ๋อก็
ขอบคุณครูบาอาจารย์นี่น้องเองนะ
ค่ะ ก็ เออก็ไปอยู่โนนสูงศรีธานีเจ็ดปีนะคะ วันนี้มีโอกาสก็คือย้ายได้ย้ายกลับภูมิลำเนานะคะก็ขอบคุณ
อืม
คณะครูทุกท่านที่ทำงานร่วมกันมานะคะแล้วก็ถือว่าโนนสูงศรีธานีเป็นประสบการณ์อันดีเลยแล้วก็เป็นแหล่งที่หล่อหลอม <laughs> ให้ให้ให้มีความชำนาญมากขึ้นในหลายอย่างแล้วก็ให้โอกาสได้ลองทำหลายๆอย่างมากเลยค่ะ
อืม
ก็ก็ขอบคุณคณะครูที่ผู้ร่วมงานขอบคุณคณะผู้บริหารที่มีโอกาสได้ร่วมงานทุกท่านค่ะแล้วก็ขอบคุณ
อืม
นักเรียนผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือกันด้วยดีเสมอมา
อืม นี่ลองลองดูนี่พี่น้องเองมาส่ง ส่องลองส่อง นี่อิ่มยังเนาะนี่นี่พี่น้องเองมาส่งเต็มเลยครับอืมอิ่มอิ่มยังอร่อยไหมกับข้าวอร่อยไหม อร่อยมากเลยนู่นครับฝ่ายชายนี่ฝ่ายหญิงจะเดินออกไปไหนหลายคนครับสวัสดีครับ <laughs> จังหวะ ก็ก็ขอให้มีความสุขนะจนอยู่ไงเนาะเกษียณเนาะอายุเท่าไหรตอนนี้
ตอนนี้สามสิบ
สามสิบอีกสามสิบปี
อีกสามสิบปีค่ะ
อยู่บ้านนอกแบบเนี้ยสบายสบายอากาศดีนะอย่าลืมถ้ามีที่มีทางก็ปลูกทุเรียนไว้เด้อเดี๋ยวจะไม่กินดาตอนนี้ได้ข่าวแถวนี้ทุเรียน
ค่ะ ทุเรียนเยอะ
ขึ้นชื่อด้วยเนาะแต่นาแรงก็บางทีถ้าร้อนก็ต้องหาน้ำมาลดนะแต่ก็แต่อยากฝากนิดนึงเราสอนเลขเนาะแต่อยากให้บวกลบคูณหารพื้นฐานเนี่ย ให้ได้บวกลบคูณหารธรรมดาเนี่ยแหละไม่ต้องไปติดลบติดลบหรอกมันจะได้อย่างน้อยเอาไปใช้ชีวิตประจำวันได้ หลักการหารการคูณการบวกลบที่ยืมการทดเลขเนาะ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณครู อ้อยเอ้ย
ครูหน่อย
ครูหน่อยได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นนิดหน่อย <laughs> ครับอาภรณ์ทิพย์พิมโยธา
ค่ะ
อ่าตอนนี้อยู่ที่อำเภอเสิงสาง นี่โรงเรียนอยู่ใกล้ๆครับได้เดินได้มากินข้าวด้วยกันครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับครับครับ
ค่ะ
ครับ
กดตรงไหนบันทึกกดบันทึกตรงไหนคะ